ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่จะมีให้กับคุณผู้ชมนะคะศูนย์
อืม
แปด สาม นะคะ หก แปด หก เก้า เก้า สอง ศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ แล้วก็อยากจะให้
คุณกอล์ฟ
ครับผม
ช่วยช่วยแบบบอกกันเขาเรียกว่าอะไรนะในเรื่องของ
ฝากข้อคิดด
ข้อคิดีดีๆกำลังใจหลายๆคนอยากทำธุรกิจอยากเป็นนายตัวเองอยากใฝ่ฝันเหมือน
ครับผม
ๆอืม
คุณก๊อฟ
อ่าฮะ
เนี่ย
แต่ว่าท้อ
อ่าฮะ
หรือว่าไม่รู้จะทำยังไง
เขาเชื่อว่าหลายๆคนคงไม่โชคดีเหมือนคุณกอล์ฟหรอกที่แบบ
อ่าฮะ
ใช่
ว่าสุดท้ายที่มันเจอแบบสิ่งที่มันตรงกับตัวเราแล้วก็สามารถที่จะทำให้แบบว่าเป็นเศรษฐีแก้จนได้อย่างนี้
คือ ABC Chocolate เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือเดิมคอนเซปต์เราคือเอ่อ ตัว ABC Chocolate เนี่ยเราหวังที่จะเป็นก้าวแรก
ครับ
ค่ะ
ก้าวแรกของคุณในการที่จะไปสู่ธุรกิจที่ใหญ่ๆที่คุณต้องการคาดหวังไว้
ค่ะ
อืม
ใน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 ความฝันของคุณดังเพราะว่า ABC Chocolate มันเริ่มลงทุนแค่ สองพัน บาทเท่านั้นเอง
อืม
ดังนั้นความเสี่ยงเรื่องเรื่องเรื่องการเงินเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
อืม
อืม
แน่นอน
เออเขาทำมาให้แล้วอ่ะเราแค่มาสานต่อให้มันดีต่อไป
นะครับผม ครับผม
สมมุติอยากขายอะไรสักอย่างหนึ่งเริ่มต้นขายช็อกโกแลต เอ บี ซี ก่อน